จุมกะสวัสดีทุกๆท่านด้วยละกันครับ หลังจากสงกรานต์พี่น้องผ่านไปหลายวัน ไม่ได้ลงของให้ดูเลยนะครับ ก็วันนี้มีติดไม้ติดมือพอมาให้ชมพอมาให้ดูเด้อนะครับ ส่วนร้านอื่นก็ เสร็จสงกรานต์แล้วพี่น้องเดี๋ยวเริ่มทยอยลงให้นะครับผม คลิปนี้ ติดรถมาเหมือนเดิมครับพี่น้อง ก็ชื่นชอบตัวไหนเบอร์โทรศัพท์ add ไลน์มาเลย ID ไลน์เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรอยู่ด้านซ้ายด้านล่างเด้อนะครับหลายท่านชอบมองไม่เห็นกัน มาพี่น้อง วันนี้ได้ rack มาครับผมเป็น rack compact ลึก 19 นะครับ ตัวนี้ประมาณ 3U นะ สภาพสวยพี่น้อง สภาพสวยมากนี่นะครับ แต่ไม่มีฝามานะครับ ไม่มีฝามานะครับ 19 3U ใครเอาไปใส่ power สวยๆเลยนี่ ผมบอกเลยสวยมากตัวนี้ สั่งใหม่ถ้ามีพร้อมฝานะเกือบ 3,000 นะ ตัวนี้เอาไป1,400 1,400 บาทครับ ไม่มีฝาแต่สภาพเอี่ยมมาก 3U ลึก 19 ครับผม นี่เจมๆเลย 1,400 บาท เอาไปใส่ power รอๆเลยเด้อ 1,400 บาท ดอกแรกจัดเลยครับพี่น้อง 750 2016 ครับพี่น้องมาพร้อมตูดตัวนี้ลูกค้าซื้อมือหนึ่งมาใช้งานช่วงสงกรานต์ครับผม แล้วก็เสร็จงานปุ๊บขายเลย ผมไปเอามาตอนวันที่ 16 นะครับตัวนี้ สภาพสวยมาก นี่ดูครับพี่น้อง ถอยมาเปิดสงกรานต์3วัน ขายออกเลยครับผม D BM D750 เฉพาะตูดนี้ 2,500 แล้วนะ ถ้าซื้อมือหนึ่งนะพี่น้อง เฉพาะตูด 2,500 บาทแล้ว หาซื้อไม่มีด้วยช่วงนี้หายาก แต่วันนี้ขายพร้อมปากไปเลย พร้อมปากขนาด 6 นิ้วครึ่ง ขนาด 12 นิ้ว 6 นิ้วครึ่งคูณ 12 นิ้ว พร้อม ตูด 750 2016 ใหม่ ๆ เลยนะ 2,200 ต่อปาก เนี่ย ได้ชุดนี้ไปเลย 2,200 บาท เฉพาะตูดมือหนึ่ง 2,500 นะ แต่อันนี้เอาไป 2,200 ได้พร้อมปากเลย สินค้าใหม่ ๆ เลยเพิ่งถอยมาเองครับผม จัดเลยครับมีอยู่ 2 ชุดนะ ปากขนาด 6 นิ้วครึ่งคูณ 12 นิ้ว พร้อมตูด 2,200 บาทจัดเลยครับ 2,000 อะไรนี่ น่าจะเป็นรุ่นเก่านะ อันนี้รุ่นใหม่เนาะ อันนี้เป็นตัวเก่านะครับ เป็น 750 ของแท้ แต่วอยไม่เทนะตัวนี้ แต่ตัวนี้วอยเทนะ อันนี้ได้วอยเท อันนี้วอยไม่เดิมนะครับ แต่สภาพสวยมีอยู่ 2 ตัว อันนี้ได้ตัวละ1,200ตัวละ 1,200 บาท 750 มีอยู่ 2 ตัวนะครับ ส่วนตัวนี้ถลอกนิดนึง นี่ แล้วก็ตัวนี้ ตะข่ายตรงนี้หลุดส่วนตัวนี้ตะข่ายอยู่นะ นี่นะครับ2ตัว 2,000 2ตัวนี้ 2,000 บาท2ตัวนี้ 2,000 บาทตกตัวละพันนะ ตู้เสียงกลางครับ1x1 อาจารย์อีทเด้อตัวนี้เป็นตู้อาจารย์อีทฮอนโหลดครับ ปากฮอนโหลดเรซิ่งสวยๆปึ๊กๆเลย นะครับไม้ยังดีๆอยู่เลยแล้วก็เป็น20มิลนะ ตัวนี้น่าจะเป็นตู้20มิลหรือ15ไม่แน่ใจอ่ะ15มั้ง ปากแหลมใส่ได้ทั้ง point source ใส่ได้ทั้งจรวดนะครับเป็นฮอนโหลด เรซิ่งนะตัวนี้ฮอนโหลดนะรูปทรงด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้ใส่ตะเกรงให้มีฟิลเตอร์ให้ นะครับเปิดด้านหลังนะตัวนี้เปิดด้านหลังนะครับนี่12 นิ้ว 1x1 อาจารย์อีทฮอนโหลดเรซิ่ง นะครับสวยงามตัวนี้ดูสีครับยังเจ็บๆอยู่เลยใบละ 1,300 บาทมีอยู่2ใบนะ 1,300 บาทยกคู่นะพี่น้อง 2,600 คู่นี้ ได้โหลดเรซิ่งนะพี่น้องนี่เรซิ่งครับ ปึ๊กๆเลยเรซิ่งแบบกลมเลยนะตัวนี้ เอาไปเลยพี่น้อง จัดให้ 2,600 คู่นี้นะครับเหล็ก 6U ลึก 12 นิ้วเหล็ก 6U ลึก 12 นิ้วเป็นเหล็กไม้แต่สภาพพี่น้องดูสวยมากเพิ่งจะทำมานะครับนี่ นะครับแล้วก็ฝาปิดด้านหน้ายึดด้วย มีเนียม ยึดด้วยมีเนียมสวยๆด้านในเอี่ยมๆนะครับเป็นเหล็กไม้แต่สภาพสวยมาก ตัวนี้เอาไป 1,500 นะครับ 1,500 บาทสภาพสวยมากตัวนี้ไม่มีตำหนิเลยนี่ นะครับสวยๆเลยครับผมแจ่มๆเลยนะครับตัวนี้จัดไปเลยใครที่มองหาอยู่นะ ตู้อาจารย์เป็กนะครับ12 นิ้ว 2x1 ใส่เป็นลายอาเลเด้อตัวนี้นะครับใส่เป็นลายอาเลนะครับชุดแขวนโรงงาน ชุดแขวนโรงงานมือจับเหล็ก นะครับมีตัวลูกยางใส่ให้ เป็น 2x1 หรือว่าจะใส่2ไดก็ได้นะสวยมากตัวนี้ นี่นะครับ ด้านหลังชุดแขวน3จุดเพจหลบฝนให้เรียบร้อย นะครับสีถลอกตัวนี้นิดเดียวพี่น้อง นอกนั้นนี่ยังเก็บเลยตัวนี้นะครับเอาไปในราคาใบละ 2,200 บาทครับผมมีอยู่2ใบนะ 2,200 บาทใครเอาทักมาครับลูกปืนมีให้นะนี่ ลูกปืนติดมาอยู่นะ นี่ลูกปืนอยู่นี่นะครับผมมีอยู่2ใบครับผม 2x1 โต๊ะของช่างเป๊กนะตู้ อ๋อเจบินยังอยู่เด้อนะครับเจบิน18 นิ้ว นะครับหน้าผ้า มีอยู่4ใบใบละ950แล้วก็บีพันมีอยู่2ใบใบละ950เหมือนกันไม้เทสภาพสวยมากเจบิน18 นิ้วนะครับผม มารอบที่แล้วใครหา N-Tech ไม่ทัน รอบนี้ได้มาอีกหนึ่งแท่นสภาพถือว่าพี่น้องดูแค่ปลั๊กก็พอ นี่ อันนี้จะบอกไว้เลยนะว่าลูกค้า มาคู่กันกับเจ้าเซ็ต750ก็คือ ถอยมาช่วง สงกรานต์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าซื้อมา ไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าราคาผ่อนนะ น่าจะจบอยู่ที่ 13,500 บาทนะ ตัวนี้ N-Tech ไฟสีฟ้า สภาพแจ่มๆเลยนะครับ ลูกค้าเพิ่งถอยมาเล่นสงกรานต์นะครับ ได้มาคู่กับ 750 เลย ตัวนี้ได้ 7,000 บาทเด้อพี่น้อง 18 ข้างละ 3 18 ข้างละ 3 เลยนะตัวนี้ เป็น switching นะครับ เบาๆเลย ยี่ห้อดีด้วย N-Tech Audio DM D 3006 RMS นะครับ ตัวนี้ทุกคนหาเยอะมาก ตัวนี้สภาพมันได้ใหม่มากพี่น้อง ซื้อมือหนึ่ง13,500อ่ะ แต่ตัวนี้จบที่ 7,000 แจ่มๆ รีบจัดนะครับ ค่าส่ง 200 บาท รับเอง 7,000ถ้วน รอบที่แล้วมา 1 แท่นแย่งกันจน รอบนี้ใครไม่ทันโทรมาใหม่นะ 7,000 บาท เอาไปขับ 18 จริงๆอยากให้ขับสัก 2 ก็พออิ่มๆเลยเหลือๆเลยนะครับ Direct Cross Digital นะครับ DBX 260 ถามหารอบที่แล้วนะครับ ปล่อยไปใน 4,500 แย่งกันจนโทรมาไม่ทันกันเลย ใครที่ยังใช้อนาล็อกอยู่อยากเปลี่ยนเป็นดิจิตอลนะครับ แต่กลัวใช้ไม่เป็นรุ่นนี้ใช้ง่าย เป็นของ DBX ตัวนี้ไม่แท้เด้อใช้งานง่ายนะครับ คอมเกตมี ตัวทำให้ไมค์ไม่หอนทำ delay ได้หมดนะครับ auto feedback ก็คือจัดการเรื่องไมค์หอนใครที่มีปัญหาจัดได้เลย คู่มือใช้งานง่ายเข้าไปที่ YouTube พิมพ์ใช้งานได้เลย เอาไปในราคา 4,300 พอตัวนี้ 4,300 บาท สภาพสวยใช้งานได้ปกติ 2 ทาง 3 ทาง DBX Diverex 260 Cross Digital เด้อพี่น้องได้มาอีกหนึ่งเครื่องนะครับ EQ Pro นี่Pro Eurotech EQ Pro Eurotech สภาพนี่ไม่แกะกล่องเลยเด้อนี่ดูครับผมใหม่มากตัวนี้ นี่เอี่ยมเอี่ยมแจมแจมเลยครับ ใครหาอยู่รีบจัดเด้อตัวนี้เอาไปในราคา 2,000ถ้วน สภาพใหม่มากนี่ 2,000ถ้วนดูครับดูตรงนี้เอานี่นะครับ สนิมหัวน็อตไม่มีจับแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับนี่ลื่นๆเลยสวยๆเป็นสไลด์ยาวด้วย แล้วก็เป็นตัวก้านที่มีพลาสติกหุ้มนะครับ มีตัวนี้ด้วยนี่ นะครับเกียนของเขานะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น output เนาะนะครับ2,000ถ้วน แล้วก็ตัวนี้ใครหาอยู่ขับ 15 นิ้ว เอาไปขับ 15 นิ้วโครงโหลได้เลยนะ 2 ดอก แต่ถ้า 18 นิ้วได้ดอกเดียวต่อข้าง นะครับ 12 นิ้วก็ข้างละ 2 อิ่มๆเลยข้างละ 3 ก็ได้นะ PXS 1000ตัวนี้จัดให้ในราคา 18 ข้างละดอก 15 โครงโหลได้ข้างละ 2 แล้วนะตัวนี้ 4,300 บาท 4,300 บาท ใครเอาโทรมาแล้วกันนะครับ เลขตีเทิร์นเด้อพี่น้อง เอาตัวไหนมาก็ได้ ใครจะเอาสินค้าที่บ้านมาเลขตีเทิร์นก็ว่ากันได้นะครับ ชื่นชอบตัวไหนโทรมาแล้วกันครับ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับผม